ครับสวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เราอยู่กันที่ตลาดต้นไม้ Big Garden Center นะครับตอนนี้เราก็จะอยู่ในส่วนของทางเข้าเลยนะครับนี่ครับวันนี้นะครับเราจะพามาดูว่ามีต้นไม้อะไรอัปเดตบ้างนะครับ อย่างช่วงนี้ต้น วันนี้นะครับก็จะมีในส่วนของดอกชวนชมนะครับต้นใหญ่ๆเลยนะครับอยู่ด้านหน้า เนาะก่อนหน้านี้ก็จะมีในส่วนของ มันก็น่าจะเป็นต้นไม้ตามฤดูกาลหรือเปล่า ไม่มั่นใจเพราะก่อนหน้านี้จะไม่มีต้นชวนชมเลยนะครับ อันนี้ก็จะมีในส่วนของต้นชวนชมต้นใหญ่ๆเลยนะครับแล้วก็จะมีโป๊ยเซียนแล้วก็จะมีดอกไม้ ด้านบนนะครับสีชมพูนะครับเดี๋ยวให้ดูนะครับ ครับอันนี้ก็จะเป็นร้านเดือนเดียวนะครับก่อนหน้านี้เราก็เคยมานะครับ ตรงนี้นะครับก็จะเห็นดอกสีชมพูนะครับดอกเล็กๆนะครับ นี่แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น ต้น อะไรเนี่ย เบญจมาศเงินนะครับ นี่มีกระถางเล็กทั้งกระถางใหญ่แล้วก็ตรงนู้นก็มี อะไรนะอันเนี้ยต้น ดอกไม้ ครับ ก็ตรงนี้นะครับก็จะมีในส่วนของ ด้านบนก็จะมีเฟิร์นนะครับ โอ้ ตรงนี้นะครับเห็น กุหลาบหินหรือเปล่าต้นใหญ่ๆเลยนะครับ สวยมากเลยต้นใหญ่มากเลยครับ ให้ดู นี่ครับอย่างสวยเลย โอ้โหเลี้ยงได้แบบว่าต้นใหญ่มากนะครับ เดี๋ยวให้ดูตรงด้านล่างด้วยก็แล้วกันนะครับ โอ้ดอกนี้สวยครับนี่ ดอกนี้สวยฟอร์มสวยเลยนะครับ ครับไป เดี๋ยวเราไปดูตรงจุดอื่นกันต่อดีกว่านะครับ ครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของกังหันลมนะครับ แล้วก็ มีกระถาง ดินเผานะครับนี่ แล้วก็มาต่อร้านนี้เลยก็แล้วกันนะครับร้านนี้ก็จะมีในส่วนของกล้วยไม้ แล้วก็จะมีบอนไซด้วยนะครับ
สอบถามได้นะคะ
ครับ แล้วก็ อันนี้กล้วยไม้นะครับ กล้วยไม้หรือเปล่า นี่ดอกสีเหลืองๆนะครับ นี่ครับเราก็จะมีเฟิร์นนะครับ ด้านในเขาจะตกแต่งร้านนะครับร้านไม้เอกนะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะขายในส่วนของพวก หิน นะครับ หินโรยหน้ากระถางต่างๆนะครับ แล้วก็ หินภูเขาไฟก็มี นะครับ หินแม่น้ำก็มี นะครับร้านนี้ก็จะมีในส่วนของกล้วยไม้นะครับเดี๋ยวให้ดูดอก ครับ แล้วก็ร้านนี้ก็จะมีในส่วนของอุปกรณ์ตกแต่งนะครับ ตุ๊กตาตัวเล็กๆนะครับแล้วก็จะมีต้นไม้ขายด้วยนะครับ แล้วพวกเป็นบอนไซนะครับเดี๋ยวให้ดูน้อง อันนี้ก็สวยเดี๋ยวให้ดูตรงบอนไซเขาจัดไว้ <laughs> น่ารักมากมินิมอลมินิมอล อันนี้ก็กวัก แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นตุ๊กตานะครับ แล้วก็ นี่บอนไซจิ๋วสวยๆ แล้วก็จะมี กวักดำด้วยนะครับ ครับตรงนี้ก็จะมีในส่วนของบอนไซจิ๋วนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของ ดอกบัวแคะด้วยนะครับนี่ครับเดี๋ยวให้ดูต้นเล็กๆนะครับ นี่อันนี้ก็บัวแคะเหมือนกัน250 บาทนะครับอันนี้ใส่กระถางสวยนะเนี่ยอันเนี้ย ครับป้าเดี๋ยวเราไปดูตรง ร้านอื่นกันต่อดีกว่าครับ ร้านถัดมานะครับก็จะมีในส่วนของ ดอกไม้นะครับร้านสวนจันหอมนะครับ นี่มีเฟิร์นต้นใหญ่ๆนะครับเนี่ย
เขาสเปรย์ลงไป
นะครับแล้วด้านในนะครับก็จะมีเฟิร์นเหมือนกัน ครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับก็จะมีในส่วนของ แคคตัสนะครับ3ต้นร้อยก็มีนะครับเดี๋ยวให้ดูตรงนี้นะครับ อันนี้ดอกสวยจัง ครับ อันนี้มีดอก3ดอกเลย
ช่วยงานนี้
ครับ ว้าว นะครับ อันนี้ก็จะมีในส่วนของไม้ใบสักแล้วก็ยางอินเดียนะครับ แล้วก็ลิ้นมังกรแคะ ให้ดู สุขสมใจปองนะครับ อ๋อ นะครับ ค้าใบตองให้ดู โอ้โห อันนี้ก็สวยครับ ฟ้าหยกมณี บารมีเศรษฐีนะครับ กวักเงินเข้าบ้านก็มีนะครับโชคเก้าชั้นอันนี้ครับสวยๆอันนี้ก็สายใบสักแล้วก็ยางอินเดียนะครับ ใบยางเงา
ปั่นได้นะคะ ไม้ร่มไม้ฟอกจ้ะ
เห็นไหม อันนี้ก็ ตรงนี้ ให้ดูบรรยากาศร้านนะครับ อันนี้ก็จะมีส่วนของกระถาง ครับ อันนี้ อ่างบัวอันนี้สวย ครับ อันนี้ดอกไม้เห็นไหม ยังสวย ดอกกุหลาบด้วยนะครับ ว้าวร้านนี้สวยมากครับต้นอ้อ ต้นเอ็กนะครับเฮ้ยสวยมากเลย อันนี้ก็คือ คุณนายทุนสายอย่างสวยนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของดอกกุหลาบด้วย ดอกกุหลาบสวยๆด้วย ว้า สวยมีลายสีเหลืองก็มีนะครับ สีเหลือง สีส้มก็สวย นี่ ว้าวเฮ้ยอันนี้แปลก ไม่เคยเห็น นี่ครับ ไม่เคยเห็นเลยนะครับ
สวัสดีค่ะ อยากได้อะไรหรอคะถามได้นะคะพี่
อันนี้ก็สวย
ยังไม่ได้ดูร้านไหนดูอยู่แค่สองร้านเนี่ย
ค่ะชมก่อนจ้ะ
ว้าว
มีไม้แดดทั้งนั้นเลย
อันนี้ดอกอันนี้น่าจะเป็นดอก
เออ
อะไรนะ ดอกกุหลาบเวียดนามครับ ดอกสีม่วงๆนะครับ ตรงด้านในเดี๋ยวพาไปดูนะครับ อันนี้สวยมากเลยครับ เนี่ยครับ ดอกอะไรไม่รู้สวยมากเลยครับ โอ้โห ยังสวย อันนี้ก็ดอกกุหลาบเวียดนามนะครับ อันนี้ก็ดอกสีม่วง อันนี้ชวนชมนะครับ อันนี้ดอกพระจันทร์ขึ้นเสียบ แล้วก็ตรงนี้ก็มีกุหลาบด้วย ว้าว อันนี้สวยมากต้นใหญ่ๆ อันนี้ก็มีนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีในส่วนของ อะไรนะ จำชื่อไม่ได้มาซะงั้น อันนี้ดอกกุหลาบเวียดนามนะครับอันนี้ก็จะเป็นกวักมรกต อันนี้ก็จะเป็นลิ้นมังกรแคะนะครับ ต้นละ50 บาทนะครับ โอ้อันนี้ก็จะมี อะไรนะนี่ครับ บอนไซจิ๋ว เยอะแยะนะครับ อันนี้ก็น่ารัก แล้วก็จะมีในส่วนของกระถางด้วยนะครับ แล้วก็ตรงนี้ ก็ เนี่ยครับ ไปดูตรงต้นนี้ ต้นนี้ก็สวยสับปะรดนะครับ มีดอกแล้วด้วยนะครับ แล้วอันนี้สวยจัง มีดอกสวยเลยนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีในส่วนของ นะครับรูปปั้นต่างๆนะครับ ครับ ฝั่งนี้นะครับก็จะเป็นร้านการ์เด้นช็อปก็จะขายในส่วนของกระถางนะครับ เดี๋ยวให้ดู นี่ แล้วก็จะมีน้ำตกด้วยนะครับ แล้วก็ฝั่งนู้นนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของตุ๊กตานะครับ แล้วก็ดอกไม้ปลอมนะครับ เดี๋ยวลองไปเดิน โฉบดูนิดนึงนะครับ นี่ดอกไม้ปลอมก็ เป็นพุ่มอย่างสวยเลย ให้ดู เป็นกระถางแบบนี้นะครับ แล้วก็ด้านในก็จะเป็นดอกเป็นช่อนะครับ มีหลากหลายรูปแบบให้เลือกนะครับ ถ้าใครไม่อยากรดน้ำต้นไม้ก็ซื้อแบบนี้ไปก็ได้นะครับ เอาเลี้ยงไว้ปลูกไว้ในบ้านก็อย่างสวยเลยนะครับ แล้วก็ตรงนู้นก็จะมี ชั้นวางแล้วก็กระถางพลาสติกนะครับ เดี๋ยวแผ่นกล้องไปอีกมุมหนึ่งนะครับ อีกด้านหนึ่งก็จะมีดอกไม้ปลอมเหมือนกัน ดอกไม้ปลอม ทุ่งดอกทิวลิปนะครับ สีแดงสีชมพูสีม่วง สีเขียวอ่อนก็มีนะครับ นี่ ด้านหน้าก็จะมีในส่วนของผลไม้ปลอมก็มีนะครับ เดี๋ยวให้ดู อยู่ในตะกร้า แล้วก็มีกระถางนะครับ นี่ ครับ ฝั่งนี้ก็จะมี ดอกไม้ขายนะครับ ร้านนี้วันนี้ไม่เปิดนะยังไม่เปิดนะครับ ที่เราเคยมา ดูรอบ คราวที่แล้วนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีในส่วนของเฟิร์น เขาเรียกว่าอะไรนะ10 ตะกร้า 1,500 บาทนะครับ อันนี้ก็เฟิร์นสวยๆเลย มีเฟิร์นเขากวางด้วย แล้วก็ร้านนี้ก็จะมีขายในส่วนของดินแล้วก็ กาบมะพร้าวนะครับ ดินปลูกบัวนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนกันครับ ขายดินขายพวก กาบมะพร้าวนะครับที่เราหูช้างต้นใหญ่มาก ดูดิ กระถางใหญ่เลยนะครับ ดินมีดินปลูกบัวด้วยนะครับ ร้านนี้ก็จะมีในส่วนของขายไผ่นะครับ ไผ่กวนอิมนะครับสวยๆเลย ดูครับดูด้านบนยังสวยเลยนะครับ นี่ เนาะ ครับ แล้วก็ด้านหน้านะครับก็จะมีในส่วนของ บอนไซจิ๋วนะครับเนี่ย อันนี้จะเป็นในส่วนของ กวักนะครับแล้วก็แก้วแคะนะครับ อันนี้200 บาทนะครับต้นเล็กๆนะครับ อันนี้ก็สวยนะ ให้ดู อันนี้สวยเหมือนกันเนาะแต่ส่วนอันนี้นะครับเรือเนี่ย จะอยู่ที่180 บาทนะครับ อันเท่าไหร่อันนี้150 บาทนะครับตรงนี้ อันนี้ดอกหน้าวัวแขกก็มีนะครับ นะครับ160 บาท แล้วก็ ส่วน ด้านหน้านะครับก็จะมีในส่วนของ สับปะรดสีนะครับเป็นดงสับปะรดสีเลย จัดสวนได้สวยมากเลยนะครับ อันนี้กระถางนี้สวยจัง ครับเนี่ย ว้าวเดี๋ยวให้ดูตรงต้นนี้นะครับ ต้นนี้นะครับเหมือนจะมีดอกนะครับเนี่ยให้ดู ครับยังสวยกำลังออกดอกเลย อันนี้ก็สวยนะอันนี้เหมือนออกดอกแล้วด้วย ครับ แล้วก็ตรงด้านหน้านะครับ ก็จะมีในส่วนของพวกเดฟแล้วครับ แล้วก็พวกที่เป็นของแขวนหนวดฤาษีต่างๆนะครับเนี่ย ชุดนี้ก็สวย น้องหมีนกนะครับ อันนี้ปลานะครับ เนี่ยเป็นแขวนๆนะครับอันนี้ก็สวยนี่ มีเฟิร์นด้านบนนะครับ เฟิร์นด้านบนแล้วก็จะมีหนวดฤาษีอยู่ข้างล่างก็สวยนะครับผมว่า โอเคครับ ครับตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นอีกร้านหนึ่งนะครับตรงนี้ก็จะมีในส่วนของเฟิร์นนะครับ แล้วก็ ด้านหน้าที่เราเห็นนะครับก็จะมีในส่วนของสับปะรดสีนะ สวยๆเลยแล้วก็จะเป็น ตัวเป็นแบบพวงๆอย่างนี้ก็สวยนะครับเนี่ย ด้านล่างก็จะเป็นสับปะรดสีนะครับ ต้นแถวนี้นะครับต้นละ35 บาทนะครับ นี่สามกระถาง100นะครับอันนี้ ต้นละ30 บาทนะครับ ส่วนสีชมพูก็คือต้นละ100 บาทนะครับ ต้นละ100 บาทอันนี้ก็จะอยู่ที่50 บาทครับ นี่แล้วก็ส่วนด้านหน้านะครับก็100 บาทนะครับ ตรงนี้ นะครับ100 บาท ส่วนตรงนี้นะครับ150 บาทนะครับแล้วก็ ส่วนด้านนี้นะครับก็จะมีในส่วนของยางอินเดีย นี่แล้วก็ ดอกไม้ไม้ดอกไม้ประดับนะครับ เดี๋ยวให้ดูนะครับ ก็จะมีเฟิร์นด้วยนะครับ แล้วก็จะมีโรสแมรี่นะครับ แล้วก็ ส่วนร้านนี้ก็จะมีในส่วนของ ดอกกุหลาบ นะครับ ก็จะมีในส่วนของแคคตัสด้วยนะครับ นี่ครับอ๋อ แคคตัสก็ต้นละ35 บาทนะครับ แล้วก็25 บาทก็มี อันนี้25 บาทนะครับ อันนี้ก็25 บาทนะครับ5กระถาง100นะครับ สวยๆนะอันนี้ 70 บาทต้นใหญ่ๆนะครับ3ต้น200โอ้สวยๆอันนี้ก็สวยครับเดี๋ยวให้ดู อันนี้ต้นละ35 บาทนะครับ3ต้น100นะ แล้วก็ ตรงนี้นะครับ ก็จะมี ในส่วนของ ไม้ดอกไม้ประดับนะครับ ตรงนี้ก็ สวยนะนี่ครับ แล้วก็ด้านนอกก็จะมีในส่วนของดอกกุหลาบ ดอกกุหลาบสวยมาก ครับ นี่อันนี้ก็ไม้ดอกไม้ประดับเหมือนกันนะครับ มีดอกคุณนายตื่นสายด้วยนะครับ กำลังบานเลยสีชมพูสวยนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของ เบญจมาศเงินแคระก็มีนะครับ นี่ครับ ก็สนจูเนียร์จูนิเปอร์ นะครับตรงนี้ก็จะมีในส่วนของ แผ่บารมีเศรษฐีนะครับต้นใหญ่ๆเลย แล้วก็ส้มจี๊ดเนาะ นะครับแล้วก็ ร้านนี้นะครับก็จะมีในส่วนของ ต้นเฟิร์นนะครับแล้วก็สายใบสักก็มี ซามกุ้งก็มีนะครับอันนี้ ร้านนี้น่าจะขายเฟิร์นเยอะเลยนะครับ เฟิร์นสวยๆนะครับ นะอันนี้ก็เหมือนกันนะครับก็เฟิร์นแล้วก็มี ไม้ สวยๆเลยนะครับ เปิดน้ำเต็มเลย อันนี้ก็สวยนะครับอันนี้ดอกชบายัง สวยเลย อันนี้ดอกสีม่วง ดอกสีม่วงก็สวย ดอกสีม่วงพยับหมอกนะครับบลูฮาวายสีม่วงม่วง นะครับมีดอกมะลิด้วยนะครับ นี่ครับ ยี่โอก็มีนะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นบัว นะครับ ตรงนี้ก็จะมีในส่วนของ หนวดฤาษี สวยๆเลย แล้วก็จะด้านหน้าก็จะมีในส่วนของพรมญี่ปุ่นนะครับ พรมไม่ใช่พรมออสเตรเลีย แล้วก็กวักดำอยู่ด้านบนนะครับ ว้าว ร้านนี้ก็มีป้ายชื่อเยอะอยู่เหมือนกันนะครับ ก็จะมีพรมออสเตรเลียนะครับขายกระถางละ80 บาทนะครับว่านลูกไก่ก็150 บาทนะครับ อันนี้ก็เฟิร์น ต้นนี้ขายอยู่ที่250 บาทนะครับ แล้วก็มอนสเตอร่าใจแอนก็ไม่ด่างนะครับ150 บาทนะครับต้นใหญ่ๆนะครับ แล้วก็ร้านนี้ก็จะมีในส่วนของ นี่ ก้ามกุ้งก็มีนะครับก้ามกุ้งก้ามส้ม มีกล้วยด้วย มีกล้วยขายด้วยนะครับ อันนี้เหมือน ต้นอะไรไม่รู้อ่ะ ดอกสีม่วงสวยมาก ออกเงินเงิน อันนี้ก็ได้ นะครับ อย่างสวยเลย นะครับ แล้วก็ ตรงนี้นะครับ ก็จะมีไม้ดอกไม้ประดับเหมือนกันนะครับ จะให้ดูนะครับ อันนี้สวยวาสนาเก้าชั้น นี่ครับ รับเงินรับทอง เปิดก็มีเดซี่ก็มีนะครับ
ครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับที่รับชมคลิปมาจนจบนะครับ ก็ยังไงก็ฝากกดติดตามช่องให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับผม